จากวันที่ 25 กันยายน 66 ชุดปฏิบัติการ PCT ได้ขออนุมัติศาลออกหมายค้นจำนวน 30 จุด แล้วก็หมายจับจำนวน 23 หมายจับนะครับ ในกรณีที่มีพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับการจับกลุ่มบ่อนการพนันออนไลน์ ซึ่งรายละเอียดที่ทราบไปเบื้องต้นแล้วนะครับ กรณีดังกล่าวท่านพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ท่านผบ.ตร.ได้ รายงานโดยตรงต่อท่านนายกรัฐมนตรี รับทราบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยท่านนายกรัฐมนตรีได้ให้ความสำคัญกับเรื่องดังกล่าว โดยกำชับให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย เพราะเป็นเรื่องที่กระทบต่อขวัญกำลังใจพี่น้องประชาชน และเป็นที่สนใจของประชาชน อาจจะกระทบกระเทือนต่อความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรม ประกอบกับรัฐบาลมีนโยบายขจัดผู้มีอิทธิพลและการกระทำผิดกฎหมายต่างๆและเป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องเร่งดำเนินการแก้ไขให้เป็นรูปธรรม ท่านนายกรัฐมนตรีจึงได้มีคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีที่ 247/2566 ลงวันที่ 25 กันยายน 2566 แต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงและข้อกฎหมาย กรณีการเข้าค้นบ้านพักของข้าราชการตำรวจชั้นผู้ใหญ่ และเคหสถานอื่นหลายแห่งทั่วประเทศ โดยมีบุคคลภายนอก2รายครับก็คือ นายฉัตรชัยพรหมเลิศเป็นประธานกรรมการ นายชาติพงษ์จิรพันธ์ เป็นกรรมการและอดีตข้าราชการตำรวจ1รายคือท่านพลตำรวจเอกวินัยทองสอง เป็นกรรมการและเลขานุการ โดยให้ประธานกรรมการแต่งตั้งเจ้าหน้าที่สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีจำนวนไม่เกิน2คน เป็นผู้ช่วยเลขานุการ แล้วก็รายงานผลให้นายกรัฐมนตรีทราบภายใน30วัน ซึ่ง การดำเนินการดังกล่าวก็จะไม่ ก้าวล่วงอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายของเจ้าหน้าที่ซึ่งเกี่ยวข้องกับกรณีดังกล่าวนะครับ ท่านผบ.ตร.ขอยืนยันว่าจะดำเนินการในกรณีดังกล่าวด้วยความเป็นธรรมโปร่งใสตรวจสอบได้และยึดหลักกฎหมาย ตามพยานหลักฐานที่สืบสวนสอบสวนตามอำนาจหน้าที่ทุกประการและยังจะ ได้ตั้งนะครับ จเรตำรวจในเรื่องของการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับควบคู่กันไปด้วยครับ
ในส่วนของคณะกรรมการ
เป็นกตร.2 ท่านครับ
ท่าน
ก็คงมีอะไรไหม
ก็คือ30 วันต้องรายงานตรงต่อท่านนายกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มีแค่สอบแค่เรื่องเดียวเรื่องของการเข้าตรวจค้นบ้านในเรื่องส่วนอื่นๆด้วยไหมคะ
ก็ อำนาจหน้าที่ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ